แม่แตงโมชี้ 3 เดือนที่ผ่านมา โดนหมกเม็ด พร้อมจ่ายเพื่อเรื่องนี้ จากกรณีการเสียชีวิตของอดีตนักแสดงสาวแตงโม นิดา ที่ตอนนี้ทนายเดชาได้ถอนตัวจากการเป็นทนายของคุณแม่แตงโม แม่แตงโมก็ได้ทีมทนายใหม่ โดยให้ทีมกฎหมายของพรรคไทยศรีวิไลเข้ามาดูแลแทน โดยวันที่ 27 พฤษภาคม คุณแม่เปิดใจว่ามีความอึดอัดในการเสียชีวิตของแตงโม ตั้งแต่น้องเสียไป น้องมีความกตัญญู เป็นอภิชาตบุตร น้องอยากทำงานเกี่ยวกับการเมือง ลึกๆของคุณแม่เจ็บปวด ทุกวันนี้ก็ลืมไม่ได้ น่าจะเป็นปี คุณแม่รักสุดหัวใจ คุณแม่รักเขาจริง อยากให้คดีน้องเป็นธรรม แม่มีความเข้าใจว่าน้องโมไม่ได้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ และคิดว่าเป็นการเสียชีวิตด้วยเหตุฆาตกรรมอำพราง คุณแม่จะดำเนินคดีต่อ โดยให้สสเต้ และทีมอัจฉริยะ และหมอพรทิพย์ช่วยเรื่องคดีแตงโมต่อไปคุณแม่เสียใจมากๆ คุณแม่เสียเวลาไปเต็มๆในระยะเวลา 3 เดือน คุณแม่จะสู้เพื่อลูก คุณแม่เก็บหลักฐานเอง คุณแม่มีวิธีช่วยลูก ถ้าคุณแม่ไม่ช่วย น้ำหนักคุณแม่คงไม่ลดลง ขอให้เปิดเผยความจริง อย่าบิดเบือนข้อเท็จจริงหรือเกินความเป็นจริง ขอความกรุณา ถ้าสื่อมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติม อยากส่งให้คุณแม่ อยากให้สื่อช่วยหาหลักฐานเพิ่มเติมถ้าสื่อช่วยหาหลักฐานให้แม่ด้วยก็จะดีมาก เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระ จะไปทำอย่างไรก็ได้ แล้วมาเบิกค่าใช้จ่ายที่แม่ อยากให้คดีของแตงโมเกิดความยุติธรรม และเกิดความถูกต้อง เป็นบรรทัดฐานในคดีอื่นๆต่อไปในอนาคต จะไม่โดนหมกเม็ดแบบนี้ 3 เดือนที่ผ่านมา น้องโมไปโดนหมกเม็ดที่ไหนเยอะแยะไปหมด แต่ความจริงแล้ว ข้อเท็จจริงก็ยังไม่ถูกเปิดเผย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com